ใช่นึกว่าอยู่บ้านตัวเอง
พระรามสาม
ค่ะ
กับเอแฟร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ รู้ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แบบว่าวันนี้อยากเอาแนวซีรีส์วายแล้วก็ลูกชายในบ้านเหมือนกับลูกเด่นคุณลูกจีนลูกเคนพวกนี้เขาก็ปั่นป่วนป่วนปั่นอยู่ในบ้านพี่เออยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ก่อนรอสัมภาษณ์ทุกคนบอกว่า feel เหมือนกับสมัยก่อนที่พี่เอเอาเด็กออกงานแล้วก็รวมสัมภาษณ์ตอนสมัยปี
เหมือนเลยอ่ะ
1990 เนี่ย
โอ้
รุ่นไปถึงว่าเหมือนรุ่น
ไหนตี้ไหนตี้
เกิดแล้วเหรอ
90 เมื่อเก้าเหมือนกับยุคนั้นนะคะยุคนั้นจะรวมเวลาสัม
ยุคนั้นยุค 90ยุค 90
ยุค 90 เวลาสัมภาษณ์ก็จะรวมกันแบบนี้เดี๋ยวค่ะ
วินเทจนะ
ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกันพี่ก็อยากให้ feel ของ
จำได้เลยอ่ะ
เอแฟร์วันนี้เป็น feel นั้น feel อบอุ่นพี่ๆน้องๆนักข่าวมาก็จะได้เจอกับลูกๆพี่เอแล้วก็จะได้กินของอร่อย ลูกๆไปช้อปปิ้งได้เลยนะเดี๋ยวแม่ตามไปจ่ายเอง <laughs> เมื่อวานก็แอบได้สิได้สิได้ดิเมื่อวานก็แอบมาอุดหนุนค่ะเมื่อวานก็แอบอุดหนุนเองไอ้เนี้ย เอาร้านพี่เคนร้านพี่เคนได้เลยค่ะ จัดเต็มมีแต่เพิ่มเติมขึ้น มีร้านอื่นมาอีกเยอะเลยห่อหมกทะเลอะไรแบบนี้มากันตึมเลยไอเดียค่ะ ร้านครัวบ้านเอพี่เอก็เพิ่มเมนูแกงส้มมา คนถามถึงแกงส้มเยอะมาก พี่เคนภูปัง เอ้ยตายแล้วพูดผิด พี่เคนภูปัง <laughs> ชี้ผิดคนหน้าคล้ายกัน โอเค พี่เคนภูปังเอาอะไรมาบ้างคะ
ครับผม ก็มีสลัดชี่กับพวกขนมปังนะครับจริงๆพี่เอเป็นคนที่ ทำให้เราเนี่ยต้องไปเตรียมออกเมนูใหม่
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมีเมนูใหม่มาที่งานของพี่เอด้วย
สัญญาแล้วนะคะ
สัญญาครับ
โอเค ออกทั้งงานพี่เอและงานพี่อ้ำอ้ำด้วยนะคะเอ้ย
ครับผมได้เลยครับ
Special สุด
special สุดๆนะ แล้วลูกๆรู้ไหมตอนนี้พี่เด่นคุณเขาทำซีรีส์วายเองแล้วด้วยนะ
อุ้ย
เขาแข่งกับแม่แล้วนะ ตอนนี้เออเขา
โอ้ไม่ พาลูกๆมาก็เหมือนหลานพี่เอ
ไม่ใช่หลานยังเป็นลูกได้อยู่
ไม่ลูกลูกพี่ลูกดีลูกพี่เอ
ๆลูกเด่นคุณ
แล้วก็ลูกเด่นคุณอีกทีนึง
เออเธอลูก
ลูกของเด่นคุณก็เลยเป็นหลาน
ก็เลยพามารับมรดกกับคุณแม่พี่เอ
รับมรดกโอ้ยรับไปหลายแสนเลยนะวันนี้ อ่ะพี่เด่นคุณมีอะไรจะฝากลูกๆบ้างไหนๆก็มางานแม่แล้ว ทั้งได้ตังค์ด้วยทั้งได้ฝากงานด้วยเชิญเลย
อุ้ย
ก็
เอาให้เต็มที่เลยเพื่อน
ก็ต้องมาฝากตลาดพี่เอด้วยแหละเพราะว่าตลาดพี่เอก็มากี่ครั้งกี่ครั้งตลาดพี่เอก็มีการแบบ
อ่า
พัฒนา
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อาหารดีขึ้นเรื่อยๆอาหารมีเมนูใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆไม่ซ้ำ
แม่ค้าเข้ามาเยอะเลยค่ะ ให้เราเลือกอย่างเนี้ยพี่เด่นคุณอย่างเนี้ย
มากกว่า 50ร้านค้านะ
บางร้านที่ไม่แบบอร่อยระดับหนึ่งเราก็บางร้านเราก็เอาออกอย่างเช่นชาไทยเด่นคุณอย่างเนี้ยค่ะ <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่นพูดเล่นพูด
อ้าว
ตอนนี้มีไหม
เล่นเด็ด
ไม่คือทำไม่ทันครับ
เขาทำไม่ทัน ทำไม่ทันเนี่ยเนี้ย
และรู้สึกว่าอาหารแต่ละอย่างมันมาจากร้านดังบางร้านไม่ดังแต่ว่าไม่ได้แบบดังมากแต่ร้านนั้น
แต่อร่อย
ร้านอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่
ใช่
อร่อยมาก
พี่เออะชอบนะที่ร้านไม่ดังแล้วอร่อยแล้วพี่เอทำให้คนได้รู้จักก็เหมือนกับการปั้นดาราแหละเด่นคุณเมื่อก่อนนะใครรู้จักไหมเราก็เอามาอยู่กับเอศุภชัยเห็นไหมเคนภูมิภูมิอ่ะนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ร้านค้าก็เหมือนการปั้นดาว
อ๋อ โอ้ยใช่
อ่า
นึกออกว่าแต่ตอนนี้เราปั้นเป็นร้านค้าแทน มาอยู่กับอ้ำกับเอแป๊บเดียวก็ซุปตาแล้วร้านแต่ละร้านเนี่ยเออพี่เด่นคุณไปขอถ่ายรูปสิเขาไม่ยอมให้ถ่ายแล้วนะเพราะเขาดังกว่าเราแล้วนะเออ
ได้ นี่ผมเล็งไว้เนี่ย ขาหมูกรอบ
เชฟเดย์เชฟเดย์เชฟเดย์เมื่อวานซื้อไปฝากพี่อ้ำพี่อ้ำชอบมากเนี่ยเดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยเดี๋ยวนะคะ นี่แล้วพี่จินนะคะ ทุกคนขาฝากด้วยนะ ตอนนี้มาเล่นซีรีส์วายพี่เอด้วยนะคะรอเปิดตัววันที่2ไอ้เดี๋ยวนะคะ ฝากผลงานพี่จินด้วยนะคะ เออนะคะซับหน่อยซับหน่อยอ่ะโอเคพี่จินฝากผลงานหน่อยลูก
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ก็คือลองเส้นทางใหม่ๆดูครับ ก็ลองเหยียบเข้ามาที่ซีรีส์วายดูครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เพราะว่าก็เล่นของพี่เอด้วย
ใช่
ใช่ครับก็
นะคะ
จัดเต็มครับ
จัดเต็ม
ฝากติดตามด้วยครับ
แต่ของพี่เอนี้ไม่ได้เล่นเป็นวายใช่หรอเล่นเป็นหมายถึงละครเป็นซีรีส์วายแต่พี่จินเล่นเป็น
ซีรีส์วายก็มีด้วยครับ
อ๋อ
ก็มีด้วยหนึ่งเรื่อง
อ๋อโอเคโอเค
ถ่าย pilot เรียบร้อยแล้ว
อ่ะโอเค
แล้วก็เล่นกับพี่เอด้วย
เล่นกับพี่เอด้วยเห็นไหมคะ แต่ละคนก็
เล่นกับพี่เอนี่คือ
เล่นของพี่เอ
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 เล่นกับพี่เอเล่นอยู่แล้วครับผม
เล่นเรื่องรักษา
พี่เอไปเล่นด้วย
ไม่ค่ะรักษาศูนย์พี่จินจินนะเล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
ยังไงผมก็ฝากน้อง
ได้อ่ะแนะนำตัวไหมคะทุกคนค่ะอ่ะ
เอาไหมเอาไหมมาเลยน้อง
ๆฝากไปเล่นงานพี่ล่าเล่นเรื่อง
อันนี้เห็นนะครับหรือต้องลงมาครับ
เห็นเห็นอ่ะลูกแนะนำตัวเลยก่อนเด่นคุณอ่ะเด่นคุณมาแนะนำเลยดีกว่าอ่ะ
ไล่เลยเนาะ
อ่ะไล่เลยไล่เลยอ่ะไล่เลยอ่ะ
น้องปอนนะครับผม
น้องปอนอ่ะ
น้องก๊อตแล้วก็น้องแฟงน้องเอิร์ธแล้วก็น้องการ
ครับ
น้องริว น้องซันนี่น้องบูมน้องเกมเพย์แล้วก็น้องยุ่นนะครับ
ให้น้องแนะนำตัวเอง
นี่
ทีละคนดีกว่าไหมทีละคนเลยได้ไหมจาก
อ่ะทีละคนอ่ะทีละคน
ปอน
วันนี้ก็หมายความว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับผมคนเยอะมาก
คนต่อไปน้องอะไรแนะนำตัวชื่อแนะนำชื่อก่อนแล้วก็บอก
ดังๆลูก
ดัง ๆ เลยลูก สวัสดีครับผมก๊อตนะครับ ตอนนี้ผลงานอะไรวันนี้มางานพี่เอดีใจมากอ่ะทำตามพี่เอเลยโอเค
สวัสดีครับผมก๊อตนะครับ วันนี้ก็ได้มางานพี่เอก็ดีใจมากครับ แล้วก็เดี๋ยวรอกินของอร่อยๆ
เก่งมากเด่นคุณเนี่ยอ่ะต่อเลยลูกอ่ะ
สวัสดีครับผมแฟรงค์นะครับ ก็วันนี้นะครับมางาน A Fair นะครับ ก็จะมากินของอร่อยๆให้เยอะๆเลยครับ
ต่อไปเลยลูก
ครับผมเอิร์ธนะครับ วันนี้ก็มางานพี่เอครับ ก็ของอร่อยเพียบเลยครับ
ต่อเลย
สวัสดีทุกคนครับกันนภัทรนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมางานใกล้บ้านเลยพระราม3ก็ใครอยู่พระราม3ก็มาหาพี่เอมางานอร่อยๆกันได้ครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ที่พวกเราจะเล่นกับผู้จัดหน้าใหม่ของเรา
หน้าใหม่หน้าใหม่ทำมาหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ยังถือว่าใหม่อยู่
เออใหม่ตลอดยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ไม่กี่เดือนใช่ไหมครับ
ยัง
โอเค
ยังไม่เข้าที่ครับ
ยังไม่เข้าที่โอเคโอเค ต่อเลยลูก
สวัสดีครับพี่ครับผมก็ฝากการเอแฟร์นะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าน่ากินทุกอย่างเลยเดี๋ยวลงจากเวทีก็ต้องไปกินแล้วครับ
ของกินกับพี่เอไหนน่ากินกว่ากัน
มันวัดกันไม่ได้
อยู่เป็นมากเห็นไหมเนี่ยเขาเก่งกว่าเธออีกเนี่ยเขาตอบเป็นอีกเดี๋ยวเออเป็นมาต่อเลยลูก ต่อเลย
สวัสดีครับ
พี่เกณนะให้เพื่อนเป็นผู้จัดเดี๋ยวต่อไป
เก่ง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 
น้องบูมฐานะ
เก่งเก่ง
บูมน้องบูมแนะนำเลยลูก
เก่งมาก
สวัสดีครับผมบูมธานัทครับผมก็ งานในแฟร์มีของอร่อยเยอะแยะนะครับ
ได้ได้ได้
ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเข้ามาลองชิมอาหารหลากหลาย แล้วก็ มาเจอกับแม่ค้าก็พูดคุยกันได้ครับ
น่ารักน้องบูมต่อไปน้องอะไรคะ
ครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับ กลับไปเนี่ยเอแฟ่ทั้งวันแน่
เอ๋แฟ่เอ๋แฟ่มันจะหลอนอยู่ในหัวนะลูกนะนักข่าวพี่ๆนักข่าวก็บอกว่าหลอนมาก
โดนมาแล้ว
ต่อเลยลูกน้องอะไรต่อ
เดี๋ยวนี้มีหลายเพลงแล้วนะ
น้องเกมเพลย์ค่ะพี่บุ๊ค
เพลงแรกหลอน
ฝากงานอะไรนะเกมแฟร์อ๋อแม่ได้ยินว่าเกมแฟร์เดี๋ยว
น้องยุ่น
น้องยุ่นยุ่นยุ่น ยุ่นมาเดี๋ยวยุ่น เด่นคุณต้องได้เชื้อพี่เอสิดึงมาแล้วก็แนะนำเลยลูก
สวัสดีครับผม ยื่นพุทธนุครับก็มางานเอแฟร์ครั้งที่2นะครับวันนี้จะเอาของกินกลับไปเยาครั้งแรกครับ
โอเค
อร่อยทุกอย่างครับ
มีแต่ของอร่อยเลยยุ่นแล้วก็มาเดินทุกวันนะเพราะว่า
โอ้ได้ครับ
งานเยอะอร่อยทุกวันเลยแล้วก็เมนูเปลี่ยนแปลงกันไปเสมอเดี๋ยวค่ะนะ
ได้ครับใกล้ใกล้บ้านด้วย
ใกล้บ้านนะ
งานเอแฟร์ครั้งที่5หน่อยค่ะ
อันนี้ครั้งที่5แล้วใช่ไหมคะคือทำงานเยอะจนจำไม่ได้เลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่5ก็คือเราอ่ะยังสนับสนุนร้านค้าทุกร้านนะคะยิ่งร้านไหนที่รู้สึกว่าเหมือนเราได้ช่วยเหลือนะพี่เคนนะร้านที่คนยังไม่รู้จักเหมือนที่เมื่อกี้ที่บอกแล้วเอามาในงานเอแฟร์หรืองานพี่อ้ำอ้ำแบบนี้แล้วคนได้รู้จักนั่นแหละคือความสุขของเราเหมือนเราได้ช่วยคนได้ด้วยอย่างเนี้ยค่ะแล้วพ่อค้าแม่ขายก็ได้ขายได้แล้วคนละแวกของเทอร์มินอล21พระราม3นะคะพี่เอเอามาจัดให้ถึงบ้านแล้วนะคะใครอยู่ละแวกนี้นะคะขอเชิญเลยนะคะ10 วันเต็มๆนะคะตั้งแต่วันที่26ถึงวันที่5ตุลาคมนะคะมากันได้เลยค่ะพี่เคนภูปังก็ยืนอยู่นะคะทุกคนขานะ
เปลี่ยนชื่อมาละ
ปีเคนภูภูมิจากเคนภูปังเคนภูภูมิแม่ก็ตั้งนะลูกไอเดียเคนภูปังเนี่ย
ครับผม โอเค
เห็นไหมแม่ต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วแหละเพราะ
ได้ได้ได้ เก็บ
ลูกเอาชื่อที่แม่ตั้งไปใครเอาไปบิดได้อีก 100แบรนด์เลยอ่ะ
เอาไปบิดเหรอเอาไปบิดเหรอ เอาไป เอาไปบิดเอาไปบิด
เดี๋ยวสวนทุเรียนก็ต้องเป็นเคนภูทุเรียนหรือเปล่าคะ
ดีนะดีนะเด่นคุณแม่แก้วตั้ง
แม่แก้วตั้งก็เป็นชั้นที่เป็นคนบอกให้ตั้งเพราะฉะนั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นบริษัทซีรีส์วายเธอต้องตั้งชื่อเด่นดวงเจริญจรัสวินิจบาหามันจะได้ดังๆเด่นดวงดุดดังไอ้เนี้ยมันต้องเอาขยายจากชื่อเด่นคุณนะ
เด่นดวง เด่นดวงเด่นดวง
เดี๋ยวครับ
นอกจากนี้จะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
โอ้โห
อะไรนะคะ
เพลงเอแฟร์ใหม่
อ๋อ
แฟนๆ
ทำใหม่แล้วแต่ปรากฏว่าคนบอกว่าไม่หลอนในหัวไอ้เนี้ย เมื่อกี้ก็เลยให้เขาปิดเลยเอาเพลงแรกมาเปิดก่อน
เพลงแรกหลอนหลอนกว่า
คือเพลงที่สองอ่ะมันเป็นจังหวะแบบว่าเหมือนตึ้ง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 มันแต่เพลงแรกอ่ะมันเหมือนเข้าไปในสมองแล้วที่เหมือนที่น้องบอกอ่ะกลับถึงบ้านกลางคืนนอนแล้วออกจากสมองไม่ได้พี่ๆนักข่าวบอกว่าให้พี่เอแต่งเพลงใหม่พี่เอก็แต่งแล้วปรากฏว่าคนไม่ติดไอ้เนี้ยก็เลย
เสียงพี่เอน้อยเกินพี่เออ
ใช่เสียงพี่เอ เพลงใหม่ก็เหมือนเต้นเป็นจังหวะเมื่อกี้มีนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังแบบเต้นจังหวะตื้อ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 เอเอเออ่ะเอแฟเอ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 แฟเอเอเอแฟมันจะไม่ติดเหมือนกับว่าพี่เอศุภชัยมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะคะเอแฟเอแฟเดี๋ยวนี้อันนี้มันจะติดเดี๋ยวเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองร้องสิเอแฟเอแฟ
เออ เอออันนี้ได้ เอแฟเอแฟ
เอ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 แฟ
อันนี้เสียงอันนี้แผ่นเสียงตกร่องอ่ะพี่จีน
เอแฟ
อ่ะเอแฟอันนี้ครับ
เอแฟ
เอแฟเอแฟ
อ่ะแล้วน้องๆซีรีส์วายร้องพร้อมกันสิคะเอแฟเอแฟ เอแฟเอแฟพี่ๆนักข่าวร้องพร้อมกันสิคะเอแฟเอแฟเห็นไหมคะติดหัวมาก
คืนนี้นอนไม่หลับแน่นอน
แต่อีกเพลงหนึ่งไม่มีจำได้เจ้าของยังจำไม่ได้เลยแต่งเองยังจำไม่ได้เลย present เพลงเพลงแรกไปก่อนเดี๋ยวค่ะนะคะนะ
ชอบ
อ่ะ
ชอบ
ฝากด้วยนะคะพี่เอก็ฝากเอแฟร์นะคะ เสร็จจากเทอร์มินอลพระราม3แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปไหนต่ออ่ะฝากใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่วันที่2นี้ก็ฝากไปถึงพี่แฟร์ด้วยนะคะเดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวค่ะ เราก็ฝากกันทุกคนพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะ ฝากมาช่วยซื้อพ่อค้าแม่ขายนะคะพี่เอจัดเต็มนะคะ มอบความสุข มอบดาราให้มาให้เดินให้เจอ เอาร้านอร่อยมาให้ เอาดนตรี เอาตัวเองมาช่วยซื้อด้วยไอเดียเพื่อจะให้มันคึกครื้นแล้วตัวเองก็จะวันไหนว่างก็จะมาเดินทุกวันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ๆอาจจะสัมภาษณ์พี่เคนพี่ เด่นคุณนะ เอาเลยขอโทษครับ